บริษัทไอดีว่ากรุ๊ปจำกัด ไอดีว่ากรุ๊ป โรงงานรับผลิตสกินแคร์ เครื่องสำอาง อาหารเสริมทุกชนิด ประสบการณ์กว่า 7 ปี สร้างแบรนด์สินค้าคุณภาพด้วยมาตรฐาน GMP ISO 22716 ISO 9001 Green Industry มีความเชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์สกินแคร์ อาทิครีม เซรั่ม โลชั่น กันแดด แชมพู ให้กับลูกค้าที่หลากหลายทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ทำให้มีความเข้าใจอย่างแท้จริงในการบริการลูกค้า และสร้างแบรนด์แบบ One Stop Service ครบจบในที่เดียว จุดเด่นของโรงงานให้คุณเริ่มต้นสร้างแบรนด์ในจำนวนขั้นต่ำเพียง 50 ชิ้น หรืองบลงทุนเพียง 5,000 บาทขึ้นไป โรงงานมีทีมกราฟิก ทีมการตลาด ทีมวิจัย และพัฒนาสูตรคอยให้คำปรึกษาฟรี ไอดีว่ากรุ๊ปให้บริการดังนี้ 1. รับผลิตสร้างแบรนด์ครีมครบวงจร One Stop Service 2. บริการวิจัยและพัฒนาสูตรตามเทรนด์ใหม่ๆ 3. บริการขึ้นทะเบียนจดแจ้งอย.ใบรับรองต่างๆ บาร์โค้ดติดสินค้า 4. บริการออกแบบโลโก้ ฉลาก กล่อง ป้าย ad ภาพโมเดล 3D 5. บริการให้คำปรึกษาด้านการตลาด 6. บริการถ่ายภาพนิ่งสินค้า ถ่ายคลิปวิดีโอ 7. บริการรับสกรีนหลอด ขวดกระปุก 8. บริการพิมพ์กล่องสินค้าลังแบรนด์ 9. รับแบ่งบรรจุสินค้าเครื่องสำอางทุกชนิด พร้อมบริการลงกล่องติดสติกเกอร์ ชิงกันฝุ่น เครื่องหมายและรางวัลที่โรงงานได้รับ โรงงานได้รับมาตรฐาน GMP ASEAN Cosmetic ISO 22176 ISO 9001 Green Industry รางวัล The Best of Factory and Innovative 2 ปีซ้อนจากงาน SME สร้างอาชีพ Award รางวัล SME Thailand Award 2021 รางวัล Top Thailand Quality 2021 และรางวัล Best Bid and Products Award 2024 สนใจจองคิวผลิตหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 0638818065 และ 0648580065 Line ID @idevacos เว็บไซต์ www.idevagroup.com Facebook ideva รับผลิตครีมโลชั่นสบู่รับสร้างแบรนด์ราคาถูก